สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ฤกษ์นะคะ จะบินกลับเมืองไทยแล้วนะ รอบนี้นะคะเราบินกับสายการบิน Lufthansa นะคะ ทุกคนแล้วก็ได้อัปเกรดด้วยแหละ เดี๋ยววันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปชมนะคะ การเดินทางกับสายการบิน Lufthansa นะคะ จากต่อต่อเครื่องนะไม่ได้บินตรงนะคะ จาก Zurich ไปมิวนิกมิวนิกไปกรุงเทพนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าเขาจะบริการดีแค่ไหน
是不冷的，不冷的是没关系。
เครื่องบินลำเล็กนะคะทุกคนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ฮัลโหล
So small. Oh, it's two and two.
So small.
Wow.
Oh my god.
It's even smaller.
So tight.
Recht
ตอนนี้เรา อยู่บนเครื่องแล้วนะคะทุกคน
Lufthansa
อันนี้เป็น
nach München voraussichtlich vierzig Minuten.
เครื่องลำเล็กนะคะทุกคน
Pay ninety francs.
Oh my god for three
Good evening, guests. On behalf of Lufthansa City and also the cabin crew, would like to welcome you on this Lufthansa Star Alliance flight
ตอนนี้นะคะเรา กำลังจะไปที่ มิวนิกนะคะทุกคน เป็น เครื่องบินลำเล็กนะคะ
to Munich. Our flight time will be
เย้ กระเป๋านะคะ Baby behind อะ
The normal luck. If there's something wrong, maybe I don't know.
Soon gonna be Emirates. Yeah, maybe Emirates.
นำหน้าแล้วผัวฉัน เราอยู่ชั้นบนนะคะทุกคน Number Number one. Oh wow, this one.
And you have eight, I think.
อ่ะฮะ
That's first.
Oh wow นั้นเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็น
Yeah, it's, it's not pizza.
เป็น first class นะคะ sixteen right? นี่นะคะที่นั่งของดิฉัน This one.
Yeah, you want to switch?
No, no, fine. You can.
ตอนนี้ไฟก็เริ่มปิดแล้วนะคะ เครื่องกำลังจะ take off แล้วค่ะ เขามีกล้องข้างหน้าด้วยนะคะ กล้องตอนที่เครื่อง take off เห็นไหม ตรงหน้าจอนะคะทุกคน มืดตึ๊ดตือ มาดูกันนะคะว่าเราบินกับ Lufthansa นะคะ Business Class นะคะ เราได้อะไรบ้าง เราก็จะได้ที่นั่งที่กว้างขวางแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลย วันนี้สามีเรานั่งแยกกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เราก็จะได้ถุงเป็นถุงนะคะ แบบต้อนรับแบบให้เข้ากับเทศกาลมากเลย ด้านในก็จะมีถุงเท้า มีแปรงสีฟัน มีที่ปิดตาให้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ ทุกคน ถุงน่ารักมากเลยเห็นไหม แล้วก็นี่นะคะ เราก็จะได้ชุดนอนด้วยจ้า นี่นะคะ ชุดนอนนะคะ ของเราเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีหมอนนะคะ อุ๊บ นี่นะคะ หมอน แล้วก็มีผ้าห่มนะคะ แล้วก็มีผ้าเหมือนผ้าปูปูแบบปูที่นอนนะคะ ให้ด้วยนะคะ นี่มี slipper ให้ด้วยนะจ๊ะ เออ เลิศมาก ฉันจะเอากลับบ้านนะ แล้วเก้าอี้ที่นั่งนะคะ เขาก็จะปรับเบาะตรงนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เนาะ แล้วก็มีจอนะคะ ไว้ดูหนังดูฟังเพลงนะจ๊ะ เปิดเข้ามาด้านในก็จะมีแบบเป็นรีโมทนะคะให้ นี่นะคะ เป็นรีโมทให้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ
Sorry,
เป็นโต๊ะนะจ๊ะ เวลากินข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ เขาก็จะมีเมนูมาให้นะคะ หนึ่งเล่มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หลักๆเลยนะคะ ก็จะต้องเป็นเครื่องดื่มนะจ๊ะ ไม่ได้หรอก อันนี้ก็จะเป็นแชมเปญนะคะ แล้วก็จะมีพวก อ่า ไวน์นะคะ เป็นพวกไวน์ไวน์ เป็นไวน์ขาว ไวน์แดง นี่นะคะ มีไวน์ให้เลือกหลายตัวนะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอดูอาหารกันนะคะ ว่าวันนี้พี่ลิจะสั่งเป็นอะไรมากินนะคะทุกคน นี่อิวถุงเท้าขาด <laughs> นี่นะคะ มีผ้าห่มให้ด้วย อันนั้นสามีเราเขากำลังแบบห่มผ้า <laughs> Yes.
Thank you. ปูโต๊ะพร้อมทานอาหารแล้วนะคะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นแบบ touch screen เนาะแล้วเขาก็จะมีรีโมทตรงนี้ให้นะคะ ก็สามารถ control นะคะ เลือกได้เลยว่าจะดูหนังฟังเพลงนะคะ ได้หมดเนาะนะคะ ตอนนี้เครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟก่อนนะคะทุกคน จะดื่มอะไรดีนะ นางดื่มชาโดเนตนะคะ เป็นไวน์ขาวนะคะ
And open it so it won't be too loud.
โอเค thank you. แล้วดื่มแชมเปญนะคะ เขาไปเปิดขวดให้อยู่อู้
Would you like a glass of water with it?
Oh yes, yes please.
Yes. Would you like still or sparkling water?
Uh, sparkling water, yeah, thank you.
Yes.
Yay. Thank you.
Would you like some nuts as well?
Oh no, I'm fine. Thank Cheers, baby. เราชอบแบบนี้มากเลยนะคะ คือแบบเขาพนักงานเสิร์ฟนะ เขาจะแบบไม่แบบเดินตั้งแต่หัวไปยันท้ายนะคะ เขาจะแบ่งกันเป็นช่วงล็อกๆนะคะว่า เออเหมือนพี่ผู้ชายคนข้างหน้านะคะ เขาก็จะแบบประมาณสี่ห้าแถวหรือหกแถวนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนที่ service เราเมื่อกี้ข้างหลังนะคะ ก็จะอยู่ประมาณเดียวกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการบริการลูกค้าเนาะ เพราะว่ากลัวจะเสิร์ฟแต่ละคนนะคะ จนไปถึงสุดท้ายก็คงแบบว่า โอ้โห รอเครื่องลงพอดีจ้า คือแบบเลิศมากเลยอะทุกๆคนจะบอกว่าเพื่อนบ้านฉันที่อยู่ข้างหน้า คือนางหลับ แล้วนางก็กรนเสียงดังมาก
Darf ich schon mal hier was mitbringen? Ist schon was leer
มาแล้ว นะคะ อาหาร
bei den Dosen oder so?
โอ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะทุกคน
Perfekt, danke.
มาดูหน้าตาอาหารของเรานะคะ น่าทานมากนะคะ แล้วก็จะมากับเซตมีดส้อมต่างๆนะคะ อันนี้เป็นทูน่านะคะ จัดจานได้สวยมากทุกคนเลิศ อันนี้เป็นเมนของเรานะคะ ก็คือ
Jetzt schon oder zur Nachspeise?
นี่เป็นปลานะคะ แล้วก็มีลิ้นเส้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบรอกโคลีนะคะ puree เนาะ แล้วก็ซอสนะคะ น่าน่าทานมาก อันนี้นะคะเป็นของหวานเรานะคะ เป็นชีสเค้กค่ะ แล้วก็ไวน์แดงนะคะทุกคน โอ้ยแซ่บๆค่ะมาโอ้โห โอ้ อันนี้นะคะเป็นชีสเค้กกับพวกราสเบอร์รี่ซอสนะคะ น่ากินมากเลยดูดิ ชิ้นใหญ่นะคะ กินไม่หมดแน่นอน อันนี้นะคะเราก็ได้ของ ฝากนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ที่อยู่ข้างใน แกะก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ช็อกโกแลตสองก้อนค่ะ นี่ไม่รู้ว่ารสอะไรมั่ง เอาไปฝากเพื่อนที่เมืองไทยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้อิ่มมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอ ขอไปนอนก่อนนะคะ อิ่มแล้วก็นอนนะคะ ดื่มต่อนิดนึงนะคะ แล้วก็นอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ ตื่นมาดูอาหารเช้ากันนะคะ ว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรกันบ้างนะคะทุกคน นี่ เราจะปรับที่นอนนะคะทุกคน ให้เป็นที่นอนนะคะ นี่แล้วเราก็จะปูที่นอนเด้ปรับให้ตรงนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ <laughs> ไอ้เนี่ย <laughs> นี่นะคะ ปรับเป็นที่นอน นี่ของเราเป็นที่นอนแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่นะคะ มีผ้าห่มให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะมุดเข้าที่นอนแล้วนะคะทุกคน เหยียดขาได้สบายมาก มาอัปเดตหน่อยนะคะ ตอนนี้เช้าแล้วนะ ประมาณ หกโมงนะคะ หกโมงของ Zurich อยู่เมืองไทยก็ประมาณเที่ยงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ตอนนี้เขาก็เปิดไฟแล้วนะคะ ภายในห้องน้ำฝั่ง business นะคะ เขาก็จะมี นี่เป็น โลชั่นนะคะ หลังจากล้าง มือล้างอะไรเสร็จแล้วมือแห้งเนี่ยใช้ได้ นี่นะคะสำหรับใครจะมาแปรงฟัน เราไม่แน่ใจว่าฝั่ง eco มันจะ ห้องมันจะเล็กกว่าหรือเปล่า นี่เธอ เข้าห้องน้ำไป ดูไอ้นี่ไป เครื่องเขาลำใหญ่มาก นี่นะคะ เครื่องบินที่เราขึ้นนะคะ วันนี้นะ เป็น Airbus สามแปดศูนย์ นะคะ คือแบบเครื่องบินลำใหญ่มาก มีสองชั้นนะคะ จุผู้โดยสารได้ประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ ลำนี้นะคะ แล้วเต็มลำด้วยนะคะ ทุกคนที่เรานั่งมาวันนี้ ตื่นเช้ามานะคะ เขาก็แจกผ้าอุ่นให้เลยนะคะทุกคน แต่ฉันร้อนน่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว จากตอนแรกเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ สัมผัสได้ไหมเอ่ย อ่ะ ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่นี่แล้ว มาดูในส่วนของอาหารเช้านะคะ นี่ คอฟฟี่ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ จะบอกว่าคนเยอะมาก เพราะว่าลำที่เรามาก็ห้าร้อยคนแล้วว่าเธอ กระเป๋ามาแล้วนะจ๊ะ <laughs> เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างกับการเดินทางกับเราในครั้งนี้นะคะ กับสายการบิน Lufthansa นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกๆคนจะชอบเนาะ ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย